เนี่ยแหละครับทุกท่านแมวหลงมาอีกแล้วนะแต่ว่าครั้งนี้ท้องมาเลย ไม่รู้ว่าหลงมาจากไหนนะครับ ซึ่งแมวที่หลงมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวผู้ก็พากันไปทำหมันหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็มายังไงไม่รู้นะ
น้องแมวก็มานอนตากแอร์ เย็นๆฉ่ำๆยามเที่ยงแบบนี้นะ อย่า จะนอนแล้ว ไม่เอา จะนอน จะนอนแล้วอย่ากวน จะนอนแล้ว